ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ เลขที งานฉลองสยองเลือดเรื่องราวทั้งหมดในภาคนี้เราจะมาอยู่ในงานแต่งงานของโครโดเจ้าบ่าวสุดหล่อประจำงานและสุดสวยคนนี้ก็คือคาร่าเธอก็กำลังนั่งรถสุดหรูเพื่อตรงไปยังโบสถ์ที่เจ้าบ่าวกำลังรออยู่โดยภาพทุกอย่างที่ถ่ายในงานก็ได้ตากล้องคุณภาพอย่างเอ็ดดี้เป็นคนคอยบันทึกเทปเอาไว้ตลอดเวลาส่วนโครโดก็ต้องคอยต้อนรับแขกที่เข้ามาร่วมงานของเขาแล้วนั่นก็ทำให้โครโดได้เห็นลุงของตนที่ตอนนี้เหมือนเขากำลังกุมมือเป็นอะไรสักอย่างด้วยความเป็นห่วงโครโดจึงเข้าไปถามว่าลุงสบายดีไหมแต่ลุงก็บอกว่าเมื่อเช้าเขาโดนหมาที่คลินิกกัดมาตอนแรกมันก็ทำท่าอย่างกับตายไปแล้วแต่จู่ๆมันก็ลุกขึ้นมากัดแขนของลุงแล้ววิ่งหนีออกไปเลยแต่ไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกหลานชายงานนี้ยังไงลุงก็ต้องมาให้ได้พอทุกคนเข้ามาในโบสถ์แม่นางฟ้าคาร่าก็เดินอย่างสง่างามเข้ามาหาโครโดจากนั้นหลวงพ่อก็กล่าวคำอวยพรตามด้วยให้เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวสวมแหวนให้แก่กันจบด้วยรอยจูบแห่งความอบอุ่นที่ทั้งคู่มีให้กันมาตลอดหลายปีพอจบพิธีอันศักดิ์สิทธิ์แขกในงานก็เข้ามาแสดงความยินดีแก่คู่รักทั้งสองคนจากนั้นทุกคนในงานก็พากันมาสังสรรค์กันต่อในคฤหาสน์สุดหรูที่อยู่หลังโบสถ์ที่ใช้เป็นพื้นที่เลี้ยงฉลองของคู่บ่าวสาวในครั้งนี้แล้วพอถึงช่วงเย็นงานเต้นรำก็เริ่มขึ้นพองานเลี้ยงเริ่มไปได้สักพักเวลามันก็ล่วงเลยจนถึงมืดค่ำทุกคนนั้นก็มีความสุขกับงานเลี้ยงจนลืมดูเวลากันไปเลยฉากต่อมาเราจะมาอยู่กับไมเคิลน้องชายของโครโดเขาก็ได้เอากล้องของเอ็ดดี้ออกมานอกตึกเพื่อแวะมาสูบบุหรี่สักหน่อยแล้วนั่นก็ทำให้ไมเคิลได้เห็นสิ่งอะไรที่มันแปลกประหลาดมากๆเมื่อจู่ๆดันมีเจ้าหน้าที่ชุดเหลืองมาทำบ้าบออะไรแถวสวนก็ไม่รู้แถมยังมีรถตำรวจขับเข้ามาจอดด้วยแล้วมันก็ยังมีตะลุงหัวล้านคนหนึ่งที่อ้วกแตกออกมาเป็นเลือดดูแล้วท่าทางเขาคงจะเมาหนักน่าดูพอไมเคิลกลับเข้ามาในงานเอ็ดดี้ก็เข้ามาเอากล้องคืนไปจากไมเคิลจากนั้นเอ็ดดี้ก็ได้ใช้กล้องถ่ายอะไรไปเรื่อยเปื่อยตามประสาช่างถ่ายภาพแต่และจู่ๆทันใดนั้นก็มีไอ้ลุงขี้เมาที่อ้วกเป็นเลือดก่อนหน้าเขาขึ้นไปนั่งบนราวกันตกที่ชั้นสองทุกคนในงานพอเห็นก็ตะโกนบอกให้เขาลงมาเดี๋ยวนี้แต่ลุงมันก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกเดี๋ยวผมจะรีบลงไปเดี๋ยวนี้แหละพูดจบพี่แกก็ทิ้งดิ่งไงหลังตกลงมาดังโครมซึ่งโชคดีมากที่เขาตกลงมาใส่โต๊ะทำให้ยังไม่ตายเมียของตาลุงพอเห็นผัวยังไม่ตายก็รีบเข้าไปช่วยแต่จู่ๆอีผัวขี้เมานี้ก็อ้าปากงับคอของเธออย่างลึกจากนั้นเขาก็ลุกขึ้นมาไล่แดกทุกคนในงานโดยในฉากนี้หากใครยังจำตอนที่ไมเคิลออกไปสูบบุหรี่ได้เขานั้นก็ได้เจอตาลุงคนนี้ยืนอ้วกเป็นเลือดอยู่นอกอาคารซึ่งเขาก็คือลุงที่เล่าเรื่องหมากัดให้โครโดฟังเมื่อเช้าแล้วนี่เองก็คือเหตุผลที่ทำให้เขาติดเชื้อไวรัสที่ว่า กลับมาที่หนังแต่ละคนที่กำลังเมาๆก็งงไปหมดว่านี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นแถมคนที่โดนกัดก็กลายเป็นแบบตะลุงไปกันหมดเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวก็วิ่งกันไปคนละทิศคนละทางโดยทางเจ้าบ่าวอย่างโครโดเขาก็เข้ามาหลบในห้องครัวกับเพื่อนอีกหลายคนจากนั้นไอ้เจ้าโครโดมันก็หันมาถามเอ็ดดี้ว่าจะจะถ่ายต่อเพื่ออะไรกันเอ็ดดี้ก็บอกว่าทุกคนควรได้เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่โครโดก็ไม่เห็นด้วยเพราะจากงานแต่งที่แสนมีความสุขของเขาบัดนี้มันได้กลายเป็นนรกบนดินไปซะแล้วด้วยความโมโหโครโดก็เข้าไปแย่งกล้องจากมือของเอ็ดดี้แล้วพี่แกก็กระทืบกล้องจนใช้งานไม่ได้อีกเลยทำให้ส่วนที่เหลือของหนังจะไม่ได้ใช้กล้องเพียงตัวเดียวถ่ายอีกต่อไปแล้วแต่จะเป็นการดำเนินเนื้อเรื่องตามหนังปกติทั่วๆไปกลับมาที่หนังหลังจากที่โคโดพังกล้องของเอ็ดดี้ไอ้เจ้าเอ็ดดี้มันก็ชี้หน้าบอกว่าแกต้องจ่ายค่ากล้องให้ฉันด้วยแต่ทว่าโคโดเขาก็ไม่สนเขารีบพาทุกคนวิ่งหนีขึ้นไปด้านบนแต่พอเปิดประตูออกไปมันก็ดันมีผู้ติดเชื้อวิ่งเข้ามาขวางเอาไว้ทำให้ทุกคนต้องกลับเข้ามาในห้องครัวอีกรอบจากนั้นเจ้าเอ็ดดี้เขาก็บอกว่าช่องระบายบนพื้นมันน่าจะเชื่อมกับรูระบายน้ำหลักแน่ๆถ้าเราเปิดฝาแล้วลงไปได้พวกเราก็จะสามารถหนีออกไปจากที่นี่ได้พูดจบเอ็ดดี้ก็พยายามใช้กรรไกรตัดเล็บหมุนน็อตออกมาแต่จู่ๆทันใดนั้นไอ้พวกผู้ติดเชื้อที่พยายามพังประตูเข้ามามันก็ทำให้เอ็ดดี้ตกใจแล้วเขาก็เผลอทำกรรไกรหลุดออกจากมือตกลงไปด้านล่างขณะเดียวกันพวกผู้ติดเชื้อก็กำลังพังประตูเข้ามาแล้วท่ามกลางวินาทีแห่งความสิ้นหวังไมเคิลเขาก็ชี้ขึ้นไปข้างบนแล้วบอกว่าทางช่องระบายอากาศพวกเราน่าจะออกไปได้แต่พอเปิดฝาระบายอากาศออกไอช่องบ้านี่มันก็เล็กเอามากๆทำให้เอ็ดดี้ไม่สามารถตามพวกเขาไปได้พอขึ้นมาในปล่องที่นี่มันก็มืดเอามากๆแต่มันก็ยังโชคดีที่เอ็ดดี้ให้กล้องพวกเขามาด้วยทำให้โครโดยังพอเห็นทางจากโหมด night vision อยู่พอคลานกันมาได้สักแป๊บไอ้เจ้าโครโดที่เป็นคนจับกล้องเขาก็หันไปบอกคริสตันน้องสาวของคาร่าว่าหนูอย่ากลัวไปเลยนะยังไงเราก็ต้องไปหาคาร่าพี่สาวหนูให้เจอไม่นานจากนั้นโครโดก็ได้นำทุกคนมาถึงยังช่องระบายอากาศที่มันเชื่อมกับด้านนอกอาคารพอดีโครโดรอจนกว่าผู้ติดเชื้อจะเดินผ่านไปกันหมดจากนั้นเขาค่อยถีบฝาตะแกรงแล้วพาทุกคนวิ่งมาที่รถตำรวจแต่พอโครโดยื่นหัวเข้าไปด้านในรถปรากฏว่าคุณตำรวจเขาก็ตายไปแล้วทันใดนั้นจู่ๆก็มีผู้ติดเชื้อคนหนึ่งพุ่งเข้ามาพยายามจะกัดโครโดให้ได้แต่ทว่าไมเคิลก็เข้ามาช่วยล็อกคอเธอเอาไว้ส่วนคนที่ใส่แว่นนามว่าวันโซเขาก็หยิบประแจจากรถตำรวจมาฟาดใส่เธอไปสองทีจนล้มแล้วไม่รู้ว่าพี่วันโซแกเก็บกดมาจากไหนเขาก็กระหน่ำทุบเธอซ้ำไปอีกหลายสิบครั้งหลังจากจัดการผู้ติดเชื้อคนนี้ลงได้ วอนโซก็เข้าไปนั่งในรถตำรวจแล้วพยายามเปิดวิทยุเพื่อเรียกขอความช่วยเหลือแต่จู่ๆทันใดนั้นไอพี่ตำรวจที่นั่งอยู่ข้างๆดันลุกขึ้นมากัดคอเขาเต็มๆแถมพวกเขาก็ยังไปกดใส่ปุ่มไซเรนของรถตำรวจทำให้พวกผู้ติดเชื้อค่อยๆแห่มาทางนี้จากทุกสารทิศโครโดพอเห็นแบบนี้จึงพาทั้งสองคนวิ่งเข้ามาหลบในสวนแล้วพอวิ่งหนีมาเจอประตูอาคารหลังหนึ่งโครโดก็พยายามเปิดประตูเข้าไปแต่มันกลับเปิดไม่ออกแถมรอบๆตอนนี้ก็ยังมีพวกผู้ติดเชื้อไล่ตามพวกเขามาติดๆโครโดพอรู้ว่าตอนนี้มันจนมุมแล้วเขาจึงพูดขอโทษน้องทั้งสองคนด้วยที่พามาตายแต่แล้วจู่ๆบานประตูด้านหลังมันก็เปิดออกพอทั้งสามคนหันไปมองปรากฏว่ามันก็มีคุณยายคนหนึ่งเรียกให้ทั้งสามคนเข้ามาหลบในนี้ก่อนพอปิดประตูโครโดก็ถามยายว่าทำไมพวกมันไม่พังเข้ามาคุณยายก็บอกว่าพวกมันกลัวน้ำมนต์ที่อยู่ในห้องนี้ฉันเองก็ไม่รู้อะไรมาแต่ที่แน่ๆพวกมันกลัวน้ำมนต์โคตรๆพอทั้งสามคนพักหายใจกันเสร็จปรากฏว่าที่นี่มันก็มีผู้รอดชีวิตอยู่เยอะมากๆแต่มันก็ไม่มีคาร่าภรรยาของเขาอยู่เลยไม่กี่นาทีหลังจากนั้นโครโดมันก็บอกให้ทุกคนพยายามไปที่รถบัสให้ได้ส่วนเขาจะไปตามหาคาร่าให้เจอแต่พวกคนแก่ก็บอกว่าอย่ากลับไปที่นั่นเลยเพราะเราไม่รู้หรอกว่าคาร่าเธอยังอยู่หรือตายแต่เจ้าโครโดมันก็ยืนยันว่ายังไงเขาก็จะกลับไปให้ได้เพราะผมสัมผัสได้ว่าคาร่าเธอยังไม่ตายทันใดนั้นจู่ๆที่ลำโพงเหนือหัวพวกเขาก็ดังขึ้นเสียงของคาร่าพูดผ่านลำโพงบอกว่าโครโดฉันยังไม่ตายนะแล้วตอนนี้ฉันก็กำลังอยู่กับบาทหลวงในห้องกระจายเสียงโครโดพอได้ยินเสียงของคาร่าเขาก็ดีใจมากๆจากนั้นคาร่าเธอก็พูดต่อไปว่าฉันอยากบอกอะไรกับคุณบางอย่างนะโครโดทั้งวันนี้ฉันไม่มีโอกาสได้บอกคุณเลยตอนนี้ฉันท้องค่ะที่รักฉันอยากบอกให้คุณรู้ตั้งแต่เช้าแล้วแต่ฉันไม่มีโอกาสจะบอกแต่แล้วจู่ๆทันใดนั้นเสียงของคาร่าก็ขาดหายไปไอ้เจ้าโครโดด้วยความตกใจมันก็พยายามคิดว่าจะทำยังไงดีถ้าวิ่งไปดื้อๆแบบนี้เขาเองก็คงตายแน่ๆขณะเดียวกันด้านคาร่าเธอก็พยายามดูกล้องวงจรปิดว่าโครโดเขาอยู่ที่ไหนส่วนหลวงพ่อเขาก็เอาแต่พูดว่าไอ้พวกบาปหนาเหล่านี้มันต้องกลับไปสู่ความมืดพวกมันไม่น่าปรากฏกายมาที่นี่เลยแล้วจู่ๆทันใดนั้นคาร่าก็เดินไปเห็นกล้องตัวหนึ่งซึ่งมันแสดงภาพฝูงผู้ติดเชื้อกำลังวิ่งแห่มาที่ห้องของเธอคาร่าจึงรีบปิดประตูเอาไว้แต่มันก็กั้นไว้ไม่ไหวขณะเดียวกันด้านโครโดเขาก็นำชุดอัศวินในห้องเมื่อกี้มาสวมทับกับตัวแล้วมันก็ยังมีตะลุงออสโมที่ถือโล่ตามหลังเขามาเพื่อที่คุณลุงจะได้นำทางให้กับโครโดตรงไปยังห้องควบคุมที่มีไมโครโฟนให้จงได้กลับมาที่ด้านคาร่าเธอก็พาหลวงพ่อเข้ามาจนมุมอยู่ในห้องปิดตายที่มันไม่มีทางออกนอกจากจะกระโดดออกทางหน้าต่างแต่ทว่าเธอก็ยังไม่ยอมแพ้ง่ายๆคาร่าดึงเอาสายถังดับเพลิงหย่อนลงไปทางหน้าต่างแต่ทว่าหลวงพ่อกลับยืนแข็งทื่อไม่ยอมตามเธอลงไป ทำให้คาร่าต้องจัดโฟร์แฮนด์เข้าหน้าหลวงพ่อสักทีเพื่อให้เขานั้นได้สติกลับขึ้นมาพอลงจากห้องนั้นมาได้ทั้งสองคนก็เดินมาเจอตาลุงคนหนึ่งที่ชื่อซาฟาที่ตอนนี้เขากำลังเล่นงมหอยอยู่กับสาวที่เจอในงานคาร่าพอเห็นว่ายังมีคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเธอก็แทบไม่อยากเชื่อเสียงดังโวยวายขนาดนี้พวกมันยังจะมาเล่นงมหอยกันอยู่ได้ขณะเดียวกันด้านโครโดกับออสโมทั้งสองคนก็เดินมาถึงอาคารหอกระจายเสียงของโบแต่ไม่ทันจะได้เข้าไปไกลออสโมเขาก็โดนผู้ติดเชื้อคนหนึ่งลากหายเข้าไปหลังผ้าม่านจะเหลือไว้ก็เพียงโล่เหล็กที่เป็นของดูต่างหน้ากลับมาที่ด้านคาร่าหลวงพ่อก็พูดออกมาว่าไอ้พวกนี้มันมีผีร้ายคอยควบคุมอยู่ผู้ติดเชื้อเหล่านี้ไม่ได้เดินไปไหนมาไหนเองแต่มันทำตามคำสั่งของไอ้ผีชั่วไอ้ลุงซาฟาก็ถามว่าหลวงพ่อรู้ได้ยังไงหลวงพ่อก็บอกว่าเมื่อนานมาแล้วท่านบาทหลวงอแมนด้าเคยบอกกับข้าไว้นาซึ่งในฉากนี้หากใครลืมชื่อบาทหลวงอแมนด้าไปแล้วเขานั้นก็คือคนที่อยู่ในตึกภาคแรกเป็นคนที่ทำการทดลองกับพวกเด็กน้อยที่ถูกขังไว้บนดาดฟ้ากลับมาที่หนังหลังจากที่ทั้งสี่คนพากันเดินหนีมาที่ทางเดินพวกผู้ติดเชื้อมันก็วิ่งไล่ตามพวกเขามาติดๆพอวิ่งมาถึงบันไดก็เจอพวกมันขวางไว้อีกแล้วพอหลวงพ่อหันไปมองกระจกตรงที่ผนังเขาก็เห็นร่างของไอผีชั่วที่มันสิงอยู่ในผู้ติดเชื้อซึ่งมันก็คือยายผีเปรตที่เองเจร่าเจอในภาคแรกนั่นเองจากนั้นคาร่าก็รีบเพ่นหนีไปอย่างเร็วจะเหลือก็แต่หลวงพ่อคนเดียวที่โดนจับได้แต่จู่ๆทันใดนั้นหลวงพ่อกลับท่องบทสวดออกมาพร้อมกับกุมสร้อยไม้กางเขนไว้ในมือแล้วทันทีที่ทำแบบนั้นไอ้พวกผู้ติดเชื้อทั้งหลายก็พากันหยุดนิ่งเป็นหินซึ่งมันก็ตรงกับในหนังภาคที่สองเลยที่หลวงพ่อโอเว่นเคยสวดมนต์ใส่พวกมันฉากต่อมาตัดมายังโครโดหลังจากที่เขาเข้ามาในห้องควบคุมได้โครโดก็เห็นว่าพวกคนที่เขาเจอก่อนหน้าตอนนี้ทุกคนกำลังหนีไปที่รถบัสแต่ทว่าพวกเขาก็ถูกผู้ติดเชื้อรุมกินจนไม่เหลือรอดเลยแม้แต่คนเดียวไอ้เจ้าโครโดพอเห็นแบบนั้นเขาก็รู้สึกเสียใจมากๆเพราะตัวมันเองนี่แหละเป็นคนบอกให้ทุกคนหนีไปที่รถบัสโดยในฉากนี้ของหนังเราก็จะเห็นภาพในจอทีวีเล็กๆที่มันกำลังมีรายงานข่าวสดถึงเหตุการณ์ในภาคที่สองตอนที่บาทหลวงโอเว่นนำทีมหน่วยสวาทเข้าไปในตึกกลับมาที่หนังไอ้เจ้าโครโดที่เขากำลังเศร้าพี่แกก็เดินไปเห็นเงาของไอผีชั่วที่มันสะท้อนออกมาจากจอของกล้องวงจรปิดเขาจึงรู้ทันทีว่ามีผู้ติดเชื้อยืนอยู่ด้านหลังแน่ๆโครโดจึงใช้ลูกตุ้มเหล็กในมือหันกลับไปฟาดใส่มันเต็มๆฉากต่อมาตัดมายังคาร่าปรากฏว่าทั้งสามคนนี้ก็วิ่งมาที่ไหนก็ไม่รู้แต่ที่แน่ๆมันมืดเอามากๆคาร่าจึงหยิบไฟแช็กขึ้นมาส่องดูรอบๆทุกคนกลัวขนาดที่ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแต่จู่ๆทันใดนั้นไอ้ลุงสปอนจอนตัวตลกในงานก็หันมา jump scare คาร่าเต็มๆทั้งสามคนพอเห็นก็พากันตกใจกันใหญ่แต่ลุงสปอนจอนก็บอกว่าใจเย็นๆก่อนผมยังไม่ตายพวกคุณมาเจอผมก็ดีแล้วช่วยผมหาสวิตช์ไฟหน่อยได้ไหม ไม่นานนักคาร่าที่มีไฟแช็กก็เดินไปเจอสวิตช์ไฟหลังจากเปิดไฟตอนนี้พวกเขาก็รู้แล้วว่าทุกคนอยู่ในโรงจอดรถจากนั้นลุงสปอนจอนก็เรียกให้ซาชามาช่วยยกประตูนี่ขึ้นหน่อยระหว่างนั้นคาร่ากับผู้หญิงอีกคนทั้งสองคนก็ยืนร้องห่มร้องไห้ที่งานแต่งงานมันเละเทะได้ถึงขนาดนี้แต่ทว่าแม่สองสาวก็ไม่รู้ตัวเลยว่าข้างๆนั่นที่เป็นผนังกระจกมันมีผู้ติดเชื้อยืนอยู่ด้วยแล้วทันทีที่ซาชากับสปองปอนเปิดประตูได้ผู้หญิงคนนั้นกิ๊กของซาชาก็โดนดึงหายเข้าไปในกระจกคาร่าพอเห็นก็กรี๊ดแตกรีบมุดออกไปนอกโรงรถพร้อมกับพวกผู้ชายพอออกมาด้านนอกคาร่าก็มาเจอแม่ของตัวเองยิงฟันพุ่งเข้ามาใส่แต่โชคดีที่ลุงสปอนจอนช่วยยิงไว้ได้ทันคาร่าพอเห็นแม่ตัวเองขาดใจตายอยู่ตรงหน้าเธอก็แทบไม่มีแรงจะก้าวเดินต่อไปแต่ลุงซาชาก็เข้ามาบอกเธอให้ลุกออกไปได้แล้วเธอจากเราไปแล้วนะคาร่าเราต้องรีบไปจากที่นี่แล้วแต่พอทุกคนจะออกวิ่งไอ้ลุงสปอนจอนมันก็ดันลื่นล้มส่งผลทำให้เขาโดนผู้ติดเชื้อหลายคนรุมแดกอย่างเมามันส่วนคาร่ากับซาชาที่รอดมาได้ทั้งสองคนก็วิ่งมาเจอประตูลับที่มันเชื่อมไปที่ไหนสักแห่งซึ่งตัวพวกเขาก็ไม่รู้เลยว่าถ้าลงไปแล้วมันจะไปโผล่ที่ไหนแต่ไม่ว่ายังไงพวกเขาก็ต้องลงไปอยู่ดีเพราะตอนนี้พวกผู้ติดเชื้อมันแห่มาเยอะมากๆกลับมาที่ด้านโครโดหลังจากที่ออกมาจากห้องควบคุมเขาก็เดินมาเห็นสภาพของงานแต่งงานตัวเองที่ตอนนี้มันพังเละเทะไม่เหลือซากงานแต่งที่เขาอุตส่าห์ตั้งใจวางแผนมาตั้งหลายปีบัดนี้มันได้กลายเป็นงานแต่งฉลองเลือดไปเสียแล้วขณะเดียวกันด้านคาร่าปรากฏว่าที่ที่พวกเธอลงมานั่นก็คืออุโมงค์ระบายน้ำที่มันอยู่ใต้คฤหาสน์พอดีไม่นานนักพวกเขาก็เดินมาเจอแยกทางออกซึ่งดูแล้วมันน่าจะเชื่อมกับถนนเส้นอื่นที่อยู่นอกเขตคฤหาสน์ซาชาพอเห็นทางแยกนี้เขาก็บอกคาร่าว่าให้รีบไปกันเถอะถ้าเราวิ่งไปทางนี้ยังไงพวกเราก็รอดแน่ๆแต่ทว่าคาร่าก็ไม่ยอมออกไปเพราะเธอตั้งใจจะกลับไปช่วยโครโดให้ได้แต่เจ้าซาชาก็บอกว่าเราไม่รู้เลยว่าตอนนี้โครโดเขายังอยู่หรือว่าตายไปแล้วคุณรีบหนีไปกับผมเถอะหนีไปเพื่อให้ตัวเองรอดแต่จู่ๆทันใดนั้นไอ้เจ้าโครโดมันก็เปิดเพลงงานแต่งของเขาให้ดังไปทั่วพื้นที่คาร่าที่กำลังไปกับซาชาอยู่แล้วพอเธอได้ยินเพลงนี้ก็เลยเปลี่ยนใจจากนั้นคาร่าก็เดินไปหยิบเลื่อยยนต์ขึ้นมาสตาร์ทเครื่องแบบโคตรเท่เป้าหมายของเธอตอนนี้คือใช้ไอ้เครื่องนี้พาเธอกลับไปหาสามีให้ได้ไอ้ลุงซาชาพอเห็นสาวน้อยตัวเล็กแบบนี้ยังกล้าจะสู้ต่อเขาเองก็เลยขอตามไปด้วย ฉากต่อมาตัดมายังด้านโครโดหลังจากที่เขาออกมาจากห้องแต่งงานโครโดก็ได้เดินกลับเข้ามาในห้องครัวที่เขาหนีมาในตอนแรกแล้วนั่นก็ทำให้เขาได้เจอกับเอ็ดดี้ที่เขากรีดแขนตัวเองนั่งตายอยู่บนโต๊ะทำครัวแล้วพอโครโดเดินเข้าไปใกล้ จู่ๆเจ้าเอ็ดดี้มันก็ล้มลงและจู่ๆทันใดนั้นไอ้ลุงอ้วกแตกมันก็โผล่เข้ามาพุ่งใส่โคโดโคโดก็พยายามใช้ทั้งมีดทั้งขวดไวน์ฟาดใส่มันแต่เจ้าหมอนี่มันก็อึดเอามากๆจนเขาหันไปเจอเครื่องปั่นที่วางอยู่ข้างๆโคโดจึงใช้ใบพัดเครื่องปั่นกดอัดใส่หน้าปั่นมันให้ตายไปเลยกลับมาที่ด้านคาร่าในระหว่างที่เธอกำลังเดินตามเสียงเพลงไปเรื่อยๆคาร่าก็ได้ยินเสียงพวกผู้ติดเชื้อวิ่งไล่มาจากด้านหลังซาชาเขาก็บอกให้วิ่งเพ่นกันเถอะแต่ทว่าคาร่าเธอก็ไม่ยอมหนีเธอหยิบเลื่อยยนต์ขึ้นมาไล่ฟันพวกแม่งอย่างเมามันแต่ปรากฏว่าพอเธอฆ่ามันได้ทุกตัวแล้วตาลุงซาชาที่มากับเธอด้วยเขาก็ไม่รอดเพราะคนที่มีอาวุธนั้นก็มีแค่คาร่าแค่คนเดียวแล้วด้วยเหตุผลนี้เองทำให้คาร่าเธอต้องลงมือปิดฉากซาชาก่อนที่เขานั้นจะกลายเป็นพวกมันไปอีกคนแต่ทว่าเรื่องพวกนี้มันก็ยังไม่จบลงเมื่อพวกผู้ติดเชื้อชุดใหม่วิ่งแห่กันเข้ามาเพิ่มซึ่งพวกมันก็มีเยอะมากๆทำให้คาร่าไม่อาจต้านทานไหวเธอจึงรีบวิ่งหนีไปให้ไกลที่สุดจากที่นี่และจู่ๆทันใดนั้นไอ้เจ้าโครโดที่อยู่ในห้องครัวเขาก็ได้ยินเสียงคนวิ่งดังมาจากด้านล่างซึ่งมันก็คือรูที่เอ็ดดี้พยายามเปิดในตอนแรกนั่นแหละเมื่อได้ยินเสียงดังนั้นโครโดก็ลองมองลงไปพอเขาเห็นว่าเป็นคาร่าโครโดจึงตะโกนเรียกให้เธอหยุดก่อนส่วนด้านคาร่าพอเธอเห็นว่าโครโดอยู่ด้านบนเธอก็รู้สึกดีใจมากๆไอ้เจ้าโครโดมันก็รีบบอกให้เธอปีนบันไดขึ้นมาเลยแต่ทว่าพอขึ้นมาโครโดก็ไม่อาจเปิดฝาตะแกรงเหล็กได้เพราะรูน็อตที่เอ็ดดี้หมุนเอาไว้มันมีแค่สองอันโครโดจึงบอกคาร่าไปว่าที่พื้นด้านล่างนั่นมันต้องมีกรรไกรตัดเล็บตกอยู่แน่คุณรีบกลับลงไปหามาเร็วเข้าแล้วพอคาร่าลงไปเก็บกรรไกรตัดเล็บขึ้นมาได้ไอ้พวกผู้ติดเชื้อมันก็แห่ตามกันมาเพียบส่วนด้านโครโดที่ได้กรรไกรตัดเล็บไปแล้วเขาก็พยายามเปิดฝาตะแกรงให้ออกส่วนด้านคาร่าที่อยู่ด้านล่างเธอก็พยายามใช้ตีนถีบพวกมันให้ตกลงไปแต่ทว่าจนแล้วจนรอดเธอกลับโดนมันงับเข้าที่ขาไปหนึ่งทีแต่ทว่าโชคยังดีที่มันงับรองเท้าเธอทำให้ขาของเธอนั้นยังไม่โดนกัดแล้วพอคาร่าขึ้นมาบนห้องครัวได้ทั้งสองคนก็โผล่เข้ากอดกันแน่นด้วยความคิดถึงแต่ทว่าความสุขของทั้งคู่มันก็ช่างสั้นยิ่งนักเมื่อจู่ๆผู้ติดเชื้อก็แห่เข้ามาในห้องครัวกันเต็มไปหมดโครโดพอเห็นว่าต้องตายแล้วเขาจึงหันไปบอกลาสุดที่รักของตนเพราะนี่คงเป็นวาระสุดท้ายของทั้งคู่แล้วแน่ๆแต่จู่ๆทันใดนั้นก็มีเสียงสวดมนต์ของบาทหลวงดังออกมาจากในลำโพงหลังจากผู้ติดเชื้อทุกคนได้ยินเสียงนี้เข้าพวกมันก็พากันหยุดนิ่งโครโดกับคาร่าก็งงงันไปหมดทำไมจู่ๆพวกมันถึงหยุดไปซะอย่างนั้นแต่ที่แน่ๆตอนนี้คือพวกเขารอดแล้วล่ะจากนั้นทั้งสองคนก็ค่อยๆเดินผ่านผู้ติดเชื้อคนแล้วคนเล่าเพื่อตรงไปยังทางออกของคฤหาสน์แต่ทว่าพอเดินผ่านมาที่สนามหญ้า จู่ๆมันก็มีไอ้ลุงคนหนึ่งที่สวมเครื่องช่วยฟังทำให้เขาไม่ได้รับผลจากเสียงสวดมนต์ของหลวงพ่อแล้วนั่นก็ทำให้คาร่าโดนกัดเข้าที่มือเต็มๆโครโดพอเห็นภรรยาของเขาโดนกัดพี่แกก็ได้ใช้ดาบที่พกมาด้วยจัดการลุงของตัวเองไปอีกคนจากนั้นคาร่าเธอก็วางมือลงบนม้านั่งหินเพื่อให้โครโดตัดแขนของเธอออกซะคุณช่วยตัดมันออกก่อนที่เชื้อจะแล่นเข้าไปสู่ร่างกายไอ้เจ้าโครโดที่ไม่มีทางเลือกจึงต้องยอมฟันแขนของคาร่าทิ้งอีแม่คาร่าพอโดนฟันเธอก็กรีดร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดแต่เธอนั้นก็กลั้นใจแล้วพูดชมโครโดว่าคุณเก่งมากเลยที่รักจากนั้นทั้งคู่ก็ช่วยกันพยุงตัวลงมาที่หน้ารั้วคฤหาสน์แล้วนั่นก็ทำให้ทั้งสองคนได้เจอกับแผ่นพลาสติกที่มันปิดล้อมพื้นที่รั้วไว้เป็นอย่างดีคาร่าพอเดินเข้าไปดูไกลๆหล่อนก็หันมาบอกว่าดูสิที่รักข้างนอกนั่นมันมีคนอยู่ด้วยและจู่ๆคาร่าเธอก็สำลักเลือดออกมาแถมตอนนี้ดวงตาของเธอมันก็กลายเป็นสีดำสนิทโครโดพอเห็นว่าแฟนกำลังจะกลายร่างด้วยความรักของเขาโครโดก็ไม่รังเกียจคาร่าเลยสักนิดแถมเขายังรีบเข้าไปอุ้มคาร่าขึ้นมาไว้ในอ้อมแขนจากนั้นโครโดก็เดินอุ้มเธอผ่านอุโมงค์สารพิษออกไปด้านนอกแต่พอออกมาด้านนอกพวกเจ้าหน้าที่ก็บอกให้โครโดวางผู้หญิงคนนี้ลงซะเธอติดเชื้อไปแล้วถ้าคุณยังอยากรอดก็รีบวางเธอลงเดี๋ยวนี้ไอ้เจ้าโครโดที่มันอุ้มร่างของคาร่าไว้ในอ้อมแขนเขาก็จ้องมองไปยังดวงตาคู่นั้นทั้งหมดด้วยความรักที่มีแล้วแน่นอนว่าโครโดก็ไม่มีวันทิ้งคาร่าไปแน่ๆโครโดจึงตัดสินใจดึงคาร่าเข้ามาจูบทั้งๆที่ปากของเธอนั้นเต็มไปด้วยเลือดแล้วทันทีที่ทำแบบนั้นคาร่าเธอก็กลายร่างเป็นผู้ติดเชื้อพร้อมกับกัดลิ้นของโครโดกระชากออกมาอย่างสยดสยองพวกเจ้าหน้าที่พอเห็นก็พากันกระหน่ำยิงใส่ทั้งคู่เป็นร้อยๆนัดเป็นการปิดฉากงานแต่งงานฉลองเลือดแต่ก่อนที่โครโดเขาจะสิ้นลมหายใจโครโดก็พยายามเอื้อมมือไปจับมือของคาร่าเอาไว้อย่างน้อยๆครั้งหนึ่งในชีวิตเขาก็เคยได้รักเธออย่างน้อยๆครั้งหนึ่งในหัวใจเราก็เคยมีความสุขด้วยกัน แล้วเรื่องราวของเล็กทีงานสยองฉลองเลือดก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ